สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอให้ยึดพระไตรปิฎก พระพยอมเตือนสติ พระอ้างรู้วันละสังขารลูกศิษย์ สร้างโลงแก้วรอ เป็นศาสนาเนื้องอก พระพยอมเตือนสติ พระสำนักสงฆ์อ้างรู้วันละสังขารลูกศิษย์ สร้างโลงแก้วรอ ชี้เป็นศาสนาเนื้องอกไม่เกิดคุณประโยชน์ต่อพระศาสนา เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบแปด ตุลาคม หกสิบสี่ ที่ลานบัววัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ผู้สื่อข่าวเดินทางเข้าพบพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วเพื่อสอบถามความคิดเห็นถึง กรณีที่ลูกชายร้องสื่อว่าพระอุตริหลอกแม่ให้รู้วันตาย สร้างโลงแก้วรอเพื่อละสังขาร ในวันที่ สามสิบ ตุลาคม หกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา โดยลูกชายเกรงว่าแม่จะถูกวางยา ซ้ำแม่ยังนำเงินเก็บเกือบ สามแสน บาทไปบริจาคให้สำนักสงฆ์แห่งหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี พระราชธรรมนิเทศกล่าวว่าการละสังขารหมายถึงการรู้วาระอายุขัยหมดแล้ว อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ ตัวอย่างหลวงพ่อพระพุทธทาสท่านไม่ได้รู้เวลาวันแบบนี้ ท่านรู้แต่ว่าสังขารไม่ไหว จะต้องไป จึงได้เรียกลูกศิษย์มาคืนกุญแจและสั่งเสียเพื่อเตรียมตัวตาย จากนั้นท่านก็จากไปด้วยความสงบ ส่วนกรณีอื่นก็มีบ้างที่พระนั่งละสังขาร ส่วนที่จะกำหนดวันเวลานั้นมันเกิดเหตุไปคนเราเมื่ออายุขัยหมดแล้วก็ต้องปลง อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ เช่นคนที่ป่วยติดเตียงบางคนคิดว่าอยู่ไปก็เดือดร้อนคนอื่น พระราชธรรมนิเทศกล่าวต่อว่าในทางศาสนาพุทธ คนที่ปฏิบัติธรรมจนรู้วันเวลาละสังขารได้เลยนั้น จะมีน้อยมาก ล้านคนจะมีหนึ่งคนหรือแทบจะหาไม่ได้เลย แต่ที่เตรียมตัวตายนั้นมี ถ้าลูกชายสงสัยว่าทางวัดหลอกเอาเงินบริจาคของแม่นั่นก็เป็นไปได้ มีบางแห่งทำพฤติกรรมแบบนี้และที่สงสัยว่าแม่จะถูกวางยาวันที่ตายก็ตรวจชันสูตรศพแม่เพื่อพิสูจน์ว่ามีสารพิษหรือไม่ ถ้าไม่มีก็ปล่อยท่านไปกำหนดว่าสามารถละสังขารได้ก็มีบ้าง แต่เป็นการปลงใจมากกว่าว่าอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์ การสอนลูกสาวให้ละสังขารด้วยถือว่าผิดหลัก ไม่มีในพระไตรปิฎก ลูกอายุอย่างน้อยยังมีอายุขัยอีกนาน ไปรู้ได้อย่างไรว่าวาระลูกเขาหมดแค่นั้น พระราชธรรมนิเทศเตือนสำนักสงฆ์และวัดต่างๆว่าให้อยู่กับหลักเกณฑ์ที่ตามคำสอนของพระไตรปิฎก อย่าสอนให้เป็นฤทธิ์ จนชาวบ้านที่ไปประพฤติผิดหลักคำสอน การทำให้ชาวบ้านไปคลำหาฤทธิ์จนไม่ถูกทิศทาง เพราะฉะนั้นให้สอนอยู่แต่ในทาง เรื่องอริยสัจสี่ศีลสมาธิปัญญา ตามคำสอนของศาสนา อย่าเอาเรื่องลึกลับปาฏิหาริย์มาเจือปน มันเป็นเนื้องอก อย่าให้มีศาสนาเนื้องอกพวกนี้เลย มันไม่เกิดคุณประโยชน์ ต่อพระศาสนาและศาสนิกชน รวมทั้งตัวผู้สอนเอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ